นี่แหละค่ะผงนัวที่แท้จริงนะคะ สวัสดีค่ะ Papapha นะคะ พบกันกับ Papapha ยำสไลม์รวมมิตร ทำเป็นซีซั่นเดียวนะคะ ซีซั่นเดียวใครรีบอยากแชร์รีบมาแชร์นะคะมีแค่ซีซั่นเดียวซีซั่นหน้าไม่ทำแล้วเพราะมันมีหนอนมีอะไรใช้ไม่เอาแล้ว ไม่ <laughs> เอานะคะโอเคเรามาดูกันเลยค่ะวันนี้นะจะเป็นอุปกรณ์ของน้องอะไรบ้างแล้วก็หน้าตาสไลม์เราจะเป็นยังไงตามมาดูกันเลยค่ะอุปกรณ์ที่หนึ่งของเราวันนี้ค่ะสวัสดีค่ะพี่พาวันนี้หนูมาแชร์สูตรยำสไลม์รวมมิตรชื่อสูตรว่ามั่วกันไปเอ้ามั่วกันไป <laughs> หนูชื่อเอนี่นะคะแล้วถ้าเอนั่นแล้วก็เอนู่นล่ะคะก็ไม่ใช่เอนี่ใช่ไหมคะ <laughs> เดี๋ยวไปดูอุปกรณ์กันเลยค่ะอุปกรณ์แรกของเรานั่นก็คือขนมเลค่ะ
Okay.
เอามาตำเป็นเศษเล็กๆนะคะมันก็จะได้มีความมันนิดๆเพราะฉะนั้นกินอีกแล้วนะคะไหนขอแกะเลยนะคะ อุ้ย เรห่อเล็กนี่ได้ประมาณเท่านี้นะคะชิมก่อนค่ะ นี่ เป็นการทำสไลม์ที่อร่อยมากเลยค่ะพี่มา มันมากเลย แต่ทำไม่เท่าไหร่ไม่ทำไหม เราไปดูอุปกรณ์ต่อไปกันเลยค่ะที่สองนะคะสวัสดีค่ะพี่พาหนูดาคนเดิมวันนี้หนูจะมาแชร์สูตรสไลม์ว่าพังหมดเลย อุปกรณ์ที่สองของเราวันนี้ก็คือทรายนะคะ นี่ทรายวิทยาศาสตร์นะคะทรายตามใจพี่พาเลยนะเดี๋ยวยังไม่รู้ว่าจะใส่กี่ช้อนพยายามเลือกสีขาวให้มันแบบไม่ drop ลงมากเนาะก่อนที่สามนะคะสวัสดีค่ะหนูชื่อหมวยแต่จริงๆชื่อเก่าของหนูชื่อเหมยอิงค่ะแต่ยายเรียกไม่ถนัดเลยเปลี่ยนเป็นหมวยโอเคโอเคหนูเกิดตรุษจีนค่ะวันนี้จะมาแชร์ยำสไลม์รวมมิตรชื่อว่าณจุดจุดนี้ค่ะ อุปกรณ์ของเรานะคะนี่เม็ดแมงลักใส่น้ำ2 ช้อนโต๊ะค่ะ เดี๋ยวเราต้องมาละลายนี้เล่นกันก่อนทุกคนอันนี้ถึงจะแซ่บเวอร์แซ่บแวร์นะคะอันต่อไปค่ะสวัสดีค่ะพี่พาหนูชื่อคุณค่ะคนเดิมขอขอบคุณพี่พาที่เลือกหนูนะคะหนูชื่อสูตรหวานหวานไปดูอุปกรณ์กันเลยค่ะหวานหวานวันนี้เรามีนี่น้ำแดงค่ะกินไปแล้วก่อนด้วยนะคะน้องกำลังบอกว่าพี่พาทำไมกินก่อนทำอ่ะ เพราะว่าทำแล้วกินไม่ได้อะค่ะต้องกินก่อนค่ะ ไปซื้อมากินด้วยกัน <laughs> ASMR เบาๆนะอุปกรณ์สุดท้ายค่ะสวัสดีค่ะพี่พาหนูชื่อต้นน้ำแชร์ไปหลายครั้งแล้วพี่พาเมินหนูอะ <laughs> มาแชร์ใหม่วันนี้ชื่อสูตรว่า ตำรวมมิตรปลาร้าค่ะไปทำกันเลยค่ะอุปกรณ์สุดท้ายของเราวันนี้ก็คือนี่เลยผงชูรสนะคะอาฮิโนโมโตะ อร่อยผลิตจากวัตถุดิบธรรมชาติ เอานะก็โอเคอันนี้นะคะนี่วันนี้เราใช้กาวน้ำขุ่นนะคะส่วนสีนั้นเดี๋ยวเราจะใช้สีอะไรมาดูกัน ทาดาอู้ได้สีชมพู ถูกใจเจเพราะว่ามันมีน้ำแดงสีแดงไงแค่นี้เองนะคะอุปกรณ์ให้ไงเราไปเริ่มทำกันเลยมาค่ะทุกคนอย่างแรกคือเราจะเอาเลมาตำนะพี่พายใช้ประมาณสัก5ชิ้นนะ2 3 4 5ตำตำตำแบบนี้ต้องตำแบบนี้ต้องตำ
ตำส้มตำทั้งทีถ้าตำไม่ดีระวังจะถูกตำ
ได้แล้ว2นะทรายมาพี่พาใส่ทรายเท่าไหร่ดี
ใส่สัก2ช้อนนะเดี๋ยวลองดูสักช้อนก่อน โอเคโหมันเหมือนผงหิมะเลยทุกคน2ช้อนแล้วกันโอ้เหมือนจริงเหมือนจริงเหมือนจริง
เอาลืมแช่เม็ดแมงลักเลย แช่เม็ดแมงลักก่อน2ช้อนโต๊ะ นี่นะคะโอ้1แล้วก็2จริงๆใช้นิดเดียวมันจะบวมมากๆแล้วนะคะทุกคน แล้วก็ใส่น้ำลงไปเลยดีกว่ามั้ง น่าจะเต็มนะคะ โอเค เราจะได้เยอะมากๆตอนนั้นตอนเด็กๆพี่พาเคยขายน้ำแข็งใสด้วยนะทุกคน เราเอาอันนี้มาแช่นิดเดียวได้เยอะมากมันจะอืดบวมใหญ่มากๆค่ะแต่ต้องใช้เวลาแป๊บหนึ่งเนาะอันนี้เดี๋ยวเราทิ้งไว้ก่อนนะคะ จะใส่หมดนี่เลยเหรอเจ๊พา ถ้วยมันจะเล็กไปไหมอ่ะถ้าใส่หมดนี่ไม่รู้เดี๋ยวรอดูบวมก่อน <laughs> เราให้เขาบวมก่อนนะพักทิ้งไว้ก่อนค่ะก่อนต่อไปใส่น้ำแดงพี่พาขอใส่น้ำแดงสัก2 3โอ้1น้ำแดงกับทรายทุกคน <laughs> 2อ่ะ3นี่คนไทยชอบของแถม จัดไปตอนนี้พี่พามีเลพี่พามีน้ำแดงอ่ะคือมันแซ่บมากตอนเนี้ย <laughs> มีเลมีน้ำแดง ของส่วนสุดท้ายใส่ผงนัวลงไปจ้ะแม่จ๋า นี่แหละค่ะผงนัวที่แท้จริงนะคะวันนี้ไม่นัวให้มันรู้ไปอยากจะบอกทุกคนว่าไม่กล้าใส่ปลาร้าน้ำปลาจริงๆนะ ทุกคนแชร์มาพี่พาขอนะ ขอไม่ใส่จริงๆนะคะเพราะว่า กลัวจริงๆไม่ได้ล้อเล่นนะกลัวอุ้ยทำไมมันเป็นแบบนี้เนี่ยมันดูเป็นมันๆดูเป็นแป้งๆต้องรอติดตามตอนต่อไปค่ะ เราลองมาใส่กาวดูก่อนนะคะ สัก3ช้อน5ช้อนดู
1 2 3 4 5โอเคอยู่นะ
โอ้ เฮ้ยเหมือนน้ำแข็งใสเลยเหมือนนมข้นอะนึกออกปะแต่นมข้นมันจะสีออกเหลืองกว่านี้ใช่ปะเหลืองเหลืองน้ำแดงนมข้นอันนี้แทบจะไม่ต้องใส่สีชมพูเลยทุกคนแดงไปแล้วค่ะ ใส่สัก2หยดจะได้ให้มันแดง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  อันนี้เริ่มบวมแล้วนะนี่เห็นไหมบวมเองตามธรรมชาตินะคะยังไม่ได้ทำอะไรเลยนะ นี่กว่าจะเข้ากันก็นิดนึงน้ำแดงมีความกัดกินนิดนึงทุกคน แม่แมงลักเยอะไปอ่ะแต่น้องบอกว่าใส่หมดนี่ไงพี่พาก็ตามใจน้องนึกออกปะไม่งั้นเดี๋ยวเราต้องเปลี่ยนถ้วยแล้วล่ะเอาให้ถ้วยมันอลังการกว่านี้อีกนิดนึง เปลี่ยนถ้วยดีกว่าเทลงมา ฝนเทลงมาเทลงมาเทลงมานี่รอให้กาวเข้ากันก่อนนะกับทุกอย่างค่ะ มาค่ะทุกคนเขาก็จะนัวๆได้ที่แล้วนะอันนี้ก็บวมแบบบวมมากๆแล้วใส่หมดเลยนะคะมาเทเลย1 2 3 โอ้ บวมมากจ้าทุกคนว่าจะเป็นไหมพี่พาคิดว่ามันอาจจะแบบมันจะเป็นเยลลี่ก็ไม่น่าได้นะก็อาจจะไม่เป็นก็เป็นได้นะคะแต่เหมือนนมชมพูเลยทุกคนใครเคยกินบ้างนมชมพูใส่เม็ดแมงลัก เหมือนมากๆเนี่ยเวลาเราทำน้ำแข็งใสแล้วมันเป็นอย่างเงี้ยเหมือนจริงอะ <laughs> ดูดิโอ้ยมีเศษแบบนี้ด้วยใส่ขนมปังอะไรอย่างงี้ จะเป็นได้ไหมเป็นได้หรือเปล่ามารอลุ้นกันนะคะมีน้ำดงน้ำแดงด้วยอะไรเงี้ยอะ เอา น้ำยา Papapha ไม่เป็นแน่เลยอะขอบอแหลกเลยแล้วกันนะ ลงไปเลยจ้าแม่จ๋าไหนขอดูความยืดก่อน ประเด็นได้อยู่ ประเด็นพอได้อยู่นะเจเนี่ย อีกค่ะขออีก ขออีก จัดไปค่ะ นุ่มๆนิ่มๆค่ะตอนนี้ดู สุดยอดเลย นุ่มๆโห ดุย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 อะทุกคนเป็นแบบมันเยลลี่อะดุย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 เลยอะทุกคนว่าเป็นไหมอย่างเงี้ยคืออาจจะไม่เป็นก็ได้หรือว่ามันอาจจะแข็งเกินไป มันมีความเป็นแบบมันมีผงชูรสด้วยทุกคน ใส่น้ำยา Papapha เจือจางไปหน่อย เฮ้ยมันเหมือน <laughs> เต้าหวยนมสดอะทุกคน เนื้อได้มากอะเนื้อได้สุดๆอะทุกคนอาจจะไม่เป็นนะเนี่ยเดี๋ยวเราลองคนดูก่อนชอบในความที่แบบขนมเลเป็นเปลี่ยนสีอะ <laughs> ขนมเลเป็นสีขนมเลจ้ะขนมเล นี่ทุกคนสรุปเป็นนี่นมพาสเทลเลยนะคะเดี๋ยว Papapha จะลองเอามือลงไปกวนดูนะคะ1 2 3นุ่มนิ่มค่ะ มี texture เม็ดแมงลักชัดเจนนะคะเป็นบุยบุยดุยดุยเหมือนเรา นึกไม่ออก <laughs> แต่ว่ามันไม่เป็นสลามอะทุกคน มันเป็นอยู่แต่ว่ามันเป็นแบบเยลลี่เยลลี่อ่ะมันบรึบหายไปอ่ะนึกออกไหมแต่ก็ไม่ได้ติดมืออ่ะนี่ทุกคนดู เอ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 ยังไงยังไงเนี่ยคะยังไง อ่ะลองใส่เข้าไปอีก ใส่ลงไปอีก นี่ใส่บอแรกนะคะ อันนี้บอแรก จะเป็นยังไง คือว่ามันอาจจะมีส่วนผสมของกราวเนาะน้อยกว่าน้ำค่ะ ก็เลยกลายเป็นเยลลี่แบบนี้ไปค่ะทุกคน อย่าหาทำนะคะ โอเคไหม ถ้าใส่ก็ใส่แค่พอประมาณ <laughs> ไม่ต้องใส่เยอะแยะมากมายขนาดเจ๊ก็เป็นได้ อาจจะทิ้งไว้แล้วมันอาจจะบวมมากกว่านี้ก็ได้นะคะ ทุกคน โอเค เรียบร้อยแล้วนะคะ จริงๆแล้วพี่พาคิดว่าคลิปนี้น่าจะไม่สำเร็จนะ <laughs> ต้องขออภัยบรรณาที่นี้ด้วยนะคะ เนื่องจากน้ำเยอะไปหรือใด ๆ ก็คือใด ๆนะคะ ถ้าไงรีบหนีไปก่อน <laughs> ทำแล้วมันเฟลต้องขออภัยด้วยนะคะ ไปแล้วค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้าอีกแน่นอน คลิปนี้ไปเลยจ้า บ๊ายบาย จุ๊บๆแหละเละ เละจะพาแถวบ้านเรียกเละ เละแบบหมอไม่รับเย็บด้วย ไม่